สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของคัพเค้กเดี๋ยวเรามาทำเค้กให้คัพเค้กหน่อย นี่นะคะทาดาเดี๋ยวเราจะเอาข้างบนออก ต่อไปนะคะเราก็จะใส่peanut butter ต่อไปนะคะเราก็จะตกแต่งเค้กค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะตัดเป็นรูปดาวค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ candle เย้ Happy birthday dear Cupcake Happy birthday to you. Happy birthday Cupcake
วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดค่ะ Cupcake.